สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ชายใหญ่ด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ มาดูคลิปนี้ผมจะพามาดู ทำความสะอาดอู่ครับ เก็บเศษเหล็กไปขายซะหน่อย นี่มีเขามาเหมาเศษเหล็กครับ โลละ9บาท50ครับ มาเหมาซื้อ เอาให้เกลี้ยงไปเลยครับอันนี้ จะได้เก็บกวาดอู่ให้สะอาดๆโล่งๆซะหน่อยนะครับ ได้มีพื้นที่จอดรถเยอะๆ ระวังโดนหัวกันเด้อ <laughs> คนหนึ่งโยนคนหนึ่ง เงย ไปแล้ว น่าไปแล้ว
เด็กนอนคุณได้เอาไว้เสียบ
นี่ พี่ตุ๊กก็ว่าสิมานั่นเนี่ย ว่าให้500มื้อนึงอะ โอ้ ผมสิเอาตู้น้ำดีกว่าเนาะชิ้นน้อยๆนี่เนาะ เขาบอกพี่นางว่า กินว่าของเขาเลย เอาปูให้ปูมันก็เที่ยวไงเนี่ย
เอาไปลงใสครับนี่
ลูกพี่ไม่คุยกันบ่
มีอะไร
เนี่ย เอา เขาจะว่าใหญ่ร้านนี้เขาจะตีเนี่ย ครับ ไปเที่ยวนี่อีกค่าเที่ยวนี่อีกได้เลยนะ สองเที่ยวบ่ทันโอนครับ
สองเที่ยวกับ300,000เหรอ
นั่นแหละครับมาที่นี่
ท่านเขาย้ายร้าน นำไป
เพราะว่าตะกี้มันก็บ่ค่อยหลายนี่ตะกี้ก็มีแต่7-8 หมื่นนี่นะครับ
ครับ
ว่าเดี๋ยวโอนให้ทั้งเที่ยวกับมือนึงเที่ยวกับ 3 มื้อ
กล้าใหญ่ดอก
เที่ยวกับ3 มื้อ อันนี้3 มื้อแล้ว แต่เว้ากันกับเมียเราเว้าอยากหัวค่าเครียดไปนะครับเนาะ คือยังไปขายหยังกันเนาะเพิ่นอยากถือเงินเลยเนาะ
ครับ
กลับบ้านเลยเนาะ แต่บ่ถือเงินนี่
เฮ้ยเจ๊
เนาะ เงินกับเงินเส้นแหละเนาะขายเงินเส้นไม่ใช่อย่างนี้เนาะ มาเส้นเหล้าเส้นเบียร์เนี่ยใส่สดก็อยากขายให้เด้ ผมตัวมันก็ราคาดีเนี่ยเต็มกับข้างจังซี่แหละครับ บางเทีก็14 มื้อ เทีละ7-8 หมื่นบางเทีก็มื้อเดียว ก็ไม่มันเลย
ได้บ่ครับ
หัวว่าเอาห้างอ่ะ เอาห้างแล้ว
คือไม่เอาลูกแตกอยู่ใต้
มาตรงนี้ ฮะไปเลย กี่ดินเทียน1 ล้านก็นี่นะ
แต่เอาอันเล็กอันกลมนั่นไว้ทำดำต้นมัน เขา
เดี๋ยวน้ำแดงนึงโอ้ เออพออย่างนี้เดี๋ยวจะกินถึงรุ่น เดี๋ยวถ้าเพื่อนมาผมขอพักเด้อ
จัก
ลูกชายแม่นี่
จักตันเนี่ยกะว่านี่
ฮะ
กะข่าวๆจักตันนี่
สอง สี่ ห้า ตันกว่าหกตันมาครับ
แม่นบ่ หอดบ่
ฮะ
หอดบ่
หานี่ฮอดนี่ครับ
อ๋อ
คิดว่าหาไม่ฮอด ขาหาก็พวกนี่แหละ
ครับ
แล้วพวกนี้มันก็ดีแน่มันก็ง่าย เจียงโชคเจียงหยังสินะครับ
ครับ
โชครถเฮาเนี่ย ไปอันสองอันนี่สิมันก็ไปจังก็อันที่อันนี่มันก็ดูดลงให้เฮาเลยบ่ขึ้น
ครับ
จังแถวเนี่ยเก็บขึ้นรถหมด ลงแล้วก็ต้องโยนขึ้นรถขึ้น ให้เฮากลับบ้านมันขายก่อน
เออ
นี่แหละ ตรงนี้ไปมันง่ายไหมบ่ตรงไหนมันสบายใจไหมครับ
ครับครับ ครับ
อันนี้เหล็ก สมมุติว่าแต่ก่อนเคยส่งนี่แหละครับ เหล็ก3-4 ตันเนี่ยไปอ่ะโชคที่หาน่ะเก็บอยู่ในกันนั่นน่ะเนาะ
แม่น
ทำไมใจห้องจะว่าเหรอ
ครับ
โชคขนาดที่เอาไปกันได้ก็พอ นี่เจ้า เนี่ยจังตะแกรงที่ดูที่ตะแกรงอะไรเนี่ย ขึ้นรถไหนขึ้นเลยครับ
บ่
แค่นี้เอาไปมาเลย ขึ้นเลยบ่นี่ยาก แถวนี้นี่เอาขึ้นรถแล้วขึ้น
ครับ
เนี่ย ผมไล่ก็ได้ยันว่าเหรอ ไกลเนี่ยแล้วมันสบายใจ ไปวะเนี่ย
ครับ
เอาไว้
ว่าหนึ่งแย่ส่วนมา ไปเบื้องหน้างานกันยัง เขาเลยว่าแผนถือนี่
อืม
โทรถามพี่เลยล่ะ เพราะว่ากล้องเล็กๆกับชนิดเดียวกันนี่แหละก็เพียงหนึ่งแล้วว่า
<laughs> ครับ
โทรถามพี่รถเขาเลยบนพี่กันอะไร
เหล็กมันตัดเฮ็ดรถมันก็จั่งซี้ล่ะครับ
แม่นครับ ที่ว่าขี่เบิ่งกันว่า
อันตัวกลมนั่นเอาไว้ให้ตีลำคอนกัน
ไหนครับยาย
กลมกลมหน่อยหน่อย ไว้ให้ลำคอน
เมียยายเมีย
<laughs>
ไม่ ที่ผมเมื่อยก็เยอะดู
ไปเลยไป
เอาเก็บขึ้นมาเลย
สนิมมาไว้บ่ลูกพี่เอาสนิมมา
ฮะ
ฮะ
เอาไว้เอาไว้
เอาไว้บ่
เอาไว้เดี๋ยวอีทำอีเสาเขียว
เห็นแล้ว เห็นสร้างสักบ่อยู่ล้อไหม เคียงกงไหม เราคัดซี่เอาเพชรเสาไหม
อืม
ตัดตรงกลางออกเอาขามันไหมเป็นเสาไอ้ยาเก๋ดีอะ
นั่นแหละเดี๋ยวเอาขึ้นขึ้นเสาหนึ่ง มันจะได้
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีอาชีพใดหรอกครับที่
ว่านี่ไข่แตกแห้งเลยเด้
ดูทำให้เหมือนทำให้เราต่ำต้อยนะครับ เราจะต้อยต่ำหรือต่ำต้อยก็ต่อเมื่อเราไม่ทำงานต่างหากครับ
กินแตงโมพิษไหม
ถึงแม้เขาจะทำงาน
ให้มันถือปากนะ
เก็บเศษเหล็กเก็บของเก่านะครับ
ฮะ
กินให้มันถือปาก
แต่เป็นอาชีพที่สุจริต
ไม่ใช่
แถมยังสร้างรายได้ดีอีกต่างหากนะครับ
ท้องโอ้ยท้อง
มันโดนยาหลาย
เออได้กินยาธาตุที่ยาเหรอครับ เมียได้ซื้อยาธาตุไม่กิน
โดนยาหลายแตงโมน่ะใส่ยามา
ครับ
บางคนอาจจะคิดว่าพวกเขาทำงาน
เพราะว่าถามเที่ยวเขาระยอง
เก็บเศษเหล็กเก็บของเก่านะครับ
คนระยองเมียหันไส้หมวดปลูกแตงโมโทรมา
ดูเหมือนจะต่ำต้อยต้อยต่ำ
มีคนงานบ่หาให้เนี่ย
อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ
เออ
มันไม่มีอาชีพใดหรอกครับที่ทำให้เรา
ปลูกแตงโมได้อยู่นางรองอยู่บ้านไหนไส้
ต่ำต้อยหรือต้อยต่ำนะครับ
อืม
รถทางถนน
มันจะต่ำต้อยต้อยต่ำก็ต่อเมื่อคุณเลือกงานแล้วก็ไม่ทำงานต่างหากนะครับ
คนเขาในวางครับ
ฝากไว้คิดนะครับ เป็นอาชีพที่สุจริตครับ ปุ๊บโอ้โห เกือบโดนหัว
ว่าไปวันไหนแต่ว่าเมียเราอยากจุกจิกเนี่ยเลยมีคน
มาอยู่แต่เนาะถ้าได้แก้พักก่อนอยู่
ต้องระวังครับทำงานครับต้องมีถุงมือต้อง รองเท้าต้อง safety หน่อยนะครับ
ที่นี่เขาปลูก
ใส่รองเท้าหุ้มส้น ถ้ามันทิ่มเข้าไปนี่อันตรายเลยนะครับนี่มีสนิมด้วยเนาะ
ฮัลโหล เออเลี้ยวมาทาง
เสี่ยงต่อการเกิดบาดทะยักนะครับ
อัน
นาลงโม่
โคกวานนี่ล่ะ โคกวานมาทางบ้านอาเนี่ยบ้านอาเลี้ยวมา นางร่องเนี่ยเออ เฟรมสิบ่จำได้อีติ
วันนี้ก็ประมาณ
เออบ้าน10 โลนี่ล่ะอยู่กลางระหว่างนางร่องกับทาง
5 ตัน 5 ตัน 6 ตันนะครับ
นาลงโม่
แล่นว่าก็
โลละ 9.50
เลย
เออแล่นว่าก็เห็นโรงโม่ดอก
บาท ประมาณ
บ้านเราอยู่บ่ขาดเลย
ตังครับ50,000 กว่าบาทครับ
ฮะ โรงโม่อยู่ขวามือบ้าน เดี๋ยวเราก็อยู่ซ้ายมือ
มาก็เห็นอยู่แล้วว่ารถ
มาท่านเห็นเตะ
อ่ะโอเคนะครับ
เออโรงโม่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ
ฮะ
โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผม
คันรถบอก
บ้านเราอยู่โรงโม่
สวัสดีครับ
โรงโม่ยังวะ
อยู่นาลงโม่เลย
เออ